คือคือเรียนโรงเรียนไทยไงแบบเขาสอนเน้นแต่ grammar แต่ว่าพูดอะ speaking part คือไม่ได้เลย มีครับมีทุกคนก็ต้องมีจุดเริ่มต้นอยู่แล้วครับ ใช่แล้ว
พอเข้าใจเข้าใจ
แปลว่าแปลว่า
มันเป็นกันทุกคนแหละครับ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสาวสเปน ชีวิตรักสองปีเป็นไงบ้าง สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับ
Nat Journey ใน Nat Talk อีกเช่นเคยแต่ episode นี้เราจะพูดเป็นภาษาไทยกับภูมิกันนะครับ ก็เดี๋ยวให้ภูมิแนะนำตัวอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ เพราะว่าบางคนอาจจะไม่เคยดูคลิปก่อน
สวัสดีครับ ผมภูมินะครับ เป็นยูทูบเบอร์เหมือนกัน ก็คือเพิ่งเริ่มได้ inspiration จากจากแนทฮะ คือแบบ โอ้โห ขอบคุณมากเลยที่แบบเป็น inspiration ให้กับผมนะ แล้วก็ถ้าไม่มีแนทวันนั้นอ่ะ คือจะไม่มี Poominator YouTube ตอนนี้ครับผม
คือเอาจริงๆ ตอนแรกก็ไม่รู้เพราะว่าเรารู้จักกันจากเพื่อนเนาะ
ใช่ใช่
ทั้งแมทแล้วก็
พี่โบ๊ท
โบ๊ทแล้วก็ซิลวี่สามคนนี้นะครับ
ใช่ใช่ ใช่ ปรากฏว่าทั้งสามคนนี้รู้จักกันหมดเลย
ใช่ แล้วบังเอิญวันนั้นไปเที่ยวกับซิลวี่ที่หัวหิน แล้วภูมิก็ไปแซวซิลวี่เล่นนะครับ เลยทำให้กลายเป็นว่าเราได้คุยกันถึงภูมิ
ใช่ใช่
แล้วซิลวี่ก็บอกมาว่าภูมิเนี่ยมีแฟนเป็นคนสเปนนะ จะสัมภาษณ์หรือเปล่าก็เลยแบบอ่าไหนลองคุยกันหน่อยสิแล้วก็
ใช่จัดเลย
เลยเป็นที่มาว่าทำไมวันนี้เราถึงได้มาพูดคุยกัน
วันนี้เราจะคุยกันเรื่องอะไรดี
คุยกันเรื่องชีวิตของภูมินะครับว่า
อ๋อแล้วฮะ
ผู้ชายสายฝอคนนี้เป็นมายังไงบ้าง ถ้าใครได้ดูคลิปก่อนจะเห็นได้เลยว่าเขาพูดภาษาอังกฤษได้เก่งมากๆ อะไรทำให้แบบมีพัฒนาการทางด้านภาษาดีอย่างนั้น เดิมทีคือเก่งภาษาอังกฤษอยู่แล้วปะ
ตอนแรกเลยนะฮะ ก็เรียนที่โรงเรียนไทยนี่แหละม หนึ่งถึงม ห้า ม หกอ่ะไปต่อที่สหรัฐอเมริกาครับไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน แล้วก็ได้มีโอกาสฝึกภาษาตอนนั้น แต่ว่าก่อนไปอ่ะได้แต่ grammar ครับคือคือเรียนโรงเรียนไทยไงแบบเขาสอนเน้นแต่ grammar สอนแบบเอาไว้สอบไงเอาไว้สอบแข่งขันอะไรอย่างงี้ แต่ว่าพูดอ่ะ speaking part คือไม่ได้เลย คือพูดแบบสำเนียงแบบ I am hungry I want to eat steak อะไรเงี้ยพูดอย่างนี้เลยฮะ
แต่ grammar เป๊ะหมด
grammar เป๊ะแต่ว่าตอนเนี้ยพูดได้แต่
อุ้ยก็ดีนะ
grammar ไม่รู้ไม่รู้ระดับไหน
เอ้า <laughs> ไงเป็นงั้น
เพราะ
ตอนแรก grammar ดี ทีนี้สำเนียงได้แต่ grammar ไม่ชัวร์แล้วเพราะว่า
เพราะว่าช่วงนี้ก็คือพูดอย่างเดียวฮะคือไม่ได้เขียนอะไรเลยฮะใช่คือแบบอาจจะได้แบบภาษาพูดแต่ว่าภาษาเขียนที่แบบเป็นทางการอะไรก็อาจจะ drop ลงบ้างนี่ฮะ
ก็คือวิวัฒนาการดีเนี่ย ตอนที่ไปอยู่อเมริกาเลย
ไปอยู่มาสิบเดือนครับคือประมาณ
สิบเดือนอ๋อ
หนึ่งปีการศึกษาแล้วหลังจากนั้นก็ไปต่อที่นู่นเข้ามหาลัยที่นู่นฮะประมาณหนึ่งปีครึ่งแล้วก็กลับมาไทยครับก็อยู่ประมาณสองปีครึ่งที่นู่นฮะ
หนึ่งปีเลย แล้วก็ไปอยู่ที่นู่นสังคมเป็นไงบ้าง
ก็สนุกดีฮะสังคมมันจะเปิดฮะมีเพื่อนก็คุยกันได้ทุกเรื่องแล้วก็มีแบบไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยกันครับก็ประมาณนั้นฮะ
แล้วเริ่มต้นชอบสาวฝรั่งได้ยังไง
หลังจากที่ไปแลกเปลี่ยนอะนะรู้สึกว่าคนต่างชาติอย่างน้อยๆก็คนอเมริกันก็คือเขาจะเป็นคนพูดตรงๆฮะรู้สึกอะไรคิดอะไรก็พูดออกมาเลยคือไม่ต้องแบบถ้าเป็นอย่างวัฒนธรรมไทยของเราคือเป็นพูดอ้อมๆพูดอ้อมค้อมไม่อยากให้อีกฝ่ายเสียใจแต่ว่ารู้สึกว่าที่นู่นอะคือเขาพูดตรงๆแล้วก็ผมคิดว่ามันแบบการพูดตรงๆกับ partner หรือว่ากับเพื่อนๆเราเนี่ยมันจะทำให้สื่อสารได้ตรงฮะก็เลยคิดว่าผมชอบแบบสไตล์อย่างนั้นมากกว่า
แล้วมีสาวคนไหนไหมที่แบบในอดีตที่ทำให้เรารู้สึกว่าเนี่ยแหละเออเราน่าจะชอบสาวฝรั่งแล้วล่ะ
มีครับมีมีอยู่แล้วครับเพราะว่าทุกคนก็ต้องมีจุดเริ่มต้นอยู่แล้วครับ
อ่า
ใช่เหมือนเหมือนอย่างนัดก็มีใช่ไหมฮะ
<laughs> ครับผม ครับก็มี
ใช่ ใช่มีครับผม
แล้วคนนั้นคือใครครับเป็นยังไง
คนนั้นเป็นเพื่อนสมัยไปแลกเปลี่ยนนั่นแหละครับ ก็เราก็ชอบเขาอะนะ แต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรกันฮะ ตอนนั้นอาจจะจีบสาวฝรั่งไม่เป็นอะไรอย่างนี้ อาจจะแบบงองแงงแบบแบบสไตล์ไทยๆอะไรอย่างนี้ฮะ แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ไม่ได้คบกัน ก็แค่เป็นเพื่อนกันประมาณนั้นฮะ ใช่ละ
พอเข้าใจเข้าใจ
แปลว่าแปลว่า
มันเป็นกันทุกคนแหละครับไม่ใช่ว่าทุกคนจะเอ่อเกิดมาและเก่งในการที่เข้าไปพูดคุยกับสาวนะ
<laughs> ใช่
เราก็ต้องค่อยๆแบบเฮ้ยเออเราชอบสาวแบบนี้นี่นะนะแล้วเราจะทำยังไงถึงเราจะกล้าคุยกับเขาชวนเขาไปออกเดทใช่ไหมแล้วก็ค่อยพัฒนาการไปเรื่อยๆแต่ตอนนั้นก็คือรู้แล้วว่าเราน่าจะชอบสาวต่างชาติ
ใช่ประมาณนั้น ใช่ฮะใช่ใช่
และ และอะไรที่ทำให้เราแบบพัฒนาตัวเองจนกล้าคุยหรือว่ากล้าจีบสาวเกิดอะไรขึ้น
ก็คิดซะว่า now or never
อ่า
คือไม่ทำตอนนี้ก็ไม่ต้องทำประมาณนั้นฮะถ้าชอบคนนี้ใช่ไหมก็ขอก็ออกเดทถ้าสมมติว่าไม่ขอณจุดๆนั้นอ่ะอาจจะไม่มีโอกาสเราก็ได้ก็มี mindset อย่างนี้ฮะทำเลยฮะ
ก็เลยเริ่ม
จัดเลย
เริ่มเริ่มคุยตั้งแต่ตอนอยู่ที่อเมริกาหรือว่ากลับมาไทย
ตอนที่อยู่ที่อเมริกาก็ยังแบบเขินๆอยู่ฮะ เพราะว่าตอนนั้นอายุประมาณ สิบเจ็ด สิบแปดเองอะครับที่ไปก็รู้แบบยังแบบยังเป็นเด็กน้ำๆอยู่ แต่ว่ากลับมาไทยก็รู้สึกว่าเริ่มมีความ
มั่นใจ
ใช่เริ่มมีความมั่นใจ <laughs> เพราะใช่เริ่มมีความมั่นใจเพราะเรามีประสบการณ์แบบที่ไม่สำเร็จมาแล้วไงแบบจีบสาวไม่ติดอะไรอย่างงี้เราก็เริ่มแบบพัฒนาตัวเองฮะแล้วก็ไปแลกเปลี่ยนภาษาที่มอนลิงโกอะไรอย่างงี้แล้วก็เจอเพื่อนแล้วก็มีค่อยๆสร้างเพื่อนเอ่อกลุ่มเพื่อนแล้วก็รู้จักกับเพื่อนต่างชาติอะไรอย่างงี้แล้วก็เลยรู้จักคนนู้นคนนี้ก็เลยสุดท้ายก็มีแฟนฝรั่งครับ
มาพูดถึงสาวคนปัจจุบันบ้างดีกว่าที่เป็นสาวสเปนชีวิตรักสองปีเป็นไงบ้าง
ตอนนี้ดีครับ เพราะว่าอยู่กันสักพักมันก็จะแบบหาจุด balance คือแบบเอ่อก็ช่วงแรกๆก็ต้องมีแบบ argument อะไรอย่างงี้กันบ้าง แต่ว่าหลังจากที่แบบเอ่อผ่าน argument ด้วยกันทะเลาะกันมันก็จะดีขึ้นอ่ะ คือเหมือนรถชนกันแล้วปุ๊บ มันจะค่อยหาทางแก้ใน สอง ปีนะก็คือได้เรียนรู้การซ่อมรถซ่อม relationship ตัวนี้ จนแบบตอนนี้ก็happy ดีฮะ
เราเห็นความต่างหรืออะไรไหมที่เราแบบเออเราชอบคนแบบนี้คนแบบนั้นเพราะว่าเวลาที่เรามี relationship หรือว่าความสัมพันธ์กับหลายๆคนเราก็จะเห็นความต่างเนาะแล้วก็จะทำให้อีกหนึ่งอย่างคือทำให้เรารู้จักตัวเองมากยิ่งขึ้นด้วย
อืม ใช่ใช่ฮะ
เออภูมิได้เห็นอะไรบ้างหลังจากผ่าน relationship กับคนต่างชาติมา
หลังจากที่ผ่านมาพวก past relationship อะไรอย่างเงี้ยนะก็คือรู้สึกว่ารู้จักตัวเองมากขึ้น แล้วก็รู้ว่าความสัมพันธ์ตอนเนี้ยเราอยากได้อะไร เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราไม่มีประสบการณ์ในความสัมพันธ์ที่มันจบไปแล้วน่ะคือเราก็ไม่มีโอกาสได้รู้ว่าเราต้องการอะไรกันแน่ในความสัมพันธ์ที่เรามีอยู่หรือเราจะมีในอนาคต
อันนี้เรื่องจริงนะครับคืออย่าไปคาดหวังว่าเราพบเจอใครคนนั้นแล้วจะเป็นคนที่เราจะอยู่ไปด้วยจนวันตายเพราะเรื่องของความสัมพันธ์เราก็ต้องปล่อยไหลไปตาม flow เนาะคือถ้าคิดว่าคนนี้คือคนที่ใช่แล้วเราคบกันไปเราทุกอย่างมีความสุข happy ดีเราก็
อืม
สานต่อความสัมพันธ์ตรงนั้น
และคือจะบอกว่าสิ่งสำคัญในอะไรก็ตาม communication แล้วก็ time ครับ การสื่อสารและเวลาคือสิ่งสำคัญที่สุด
ใช่
ในสำหรับผมนะคือเวลาจะเป็นสิ่งที่พิสูจน์ทุกอย่าง จะเป็นสิ่งที่เยียวยาทุกอย่าง แล้วก็การสื่อสารจะเป็นสิ่งที่เราทำให้เราเข้าใจความรู้สึกคนอื่น และทำให้คนอื่นเข้าใจความรู้สึกเรา คืออันนั้นสำคัญมาก
ใช่ อันนี้คือสองสิ่งสำคัญและอย่างที่สามก็เรื่องของความเชื่อใจเนาะถ้าอยู่
ใช่ฮะ อืมอืมใช่อ่าใช่ใช่จริงครับ
ห่างกันแล้วไม่เชื่อใจกันมันก็จะลำบาก
อืมใช่ใช่ใช่สำหรับผมนะความรักกับความเชื่อใจมันมาพร้อมกันนะสำหรับผมไม่มีแบบโอเครักนะแต่ไม่เชื่อใจหรือว่าเชื่อใจนะแต่ไม่รักคือมันมาพร้อมกันฮะ
งั้นทีนี้มาให้ภูมิช่วยให้คำแนะนำกับหนุ่มๆสายฝอดีกว่านะครับว่าเวลาจะเข้าไปจีบเนี่ยส่วนใหญ่มีแบบประโยคอะไรไหมที่ชอบเข้าไปจีบเก่งภาษาอังกฤษขนาดนี้ช่วยแนะนำหน่อย
พูดตรงๆเลยครับก็บอกเขาว่าผมคิดว่าคุณน่ารักอะก็อยากจะไปทานกาแฟกันไหมอะไรเงี้ย
อ่ะพูดเป็นประโยคภาษาอังกฤษให้เขาไปซ้อมหน่อย
Hey, I think you're pretty. Um, do you wanna go grab coffee or dinner? Something like that ประมาณนั้นฮะ
ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประโยคที่เอาไปใช้ได้นะครับ
แล้วก็พูดพูดพูดในในความที่เอ่อ confident นะไม่ใช่แบบ creepy อะแบบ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 อย่างเงี้ยแบบ Hey, you wanna go grab coffee or
อู้ <laughs>
dinner กับกับ Hey, you wanna go grab coffee? You know, I think you're pretty. เลือกเอาเอาแบบไหน
ครับลองไปเลือกใช้กันได้แล้วถ้าอยากรู้ประโยคเพิ่มเติมยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาใต้นี้นะครับเผื่อมีเวลาเดี๋ยวจะจะช่วยคอมเมนต์ตอบไปเอาละครับวันนี้ผม
คอมเมนต์ใช่ครับ
Natjourney และ
Poominator ครับผม
เข้าไปกดติดตามกันได้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามถ้าชอบคลิปนี้ไงอย่าลืมกดไลค์กด
ครับผม
subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผมขอบคุณภูมิมากๆที่มาร่วมคลิปนี้
ครับผม ขอบคุณมากครับได้
สวัสดีครับ
ได้ได้เรียนรู้กันเยอะเลยนะ
ใช่เลย
ก็เจอกันคลิปหน้า
<laughs> เจอกันคลิปหน้าหรือไปเที่ยวด้วยกันอีกทีรอติดตามดู
ครับผม